โอ้โห โดนอะไรมั่งเนี่ยทุกคน โดนตีบ้าน โดนขโมย โอ้ จบอันดับที่6ครับทุกคน ไม่ผิดนะครับ ได้ข่าวมาว่าโดนตีบ้านไม่ใช่หรือ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าใครตีบ้านพี่นะฮะ จะได้รู้นะครับว่าใครตีบ้านนะครับผมพี่จะได้ตีคืน <laughs> โอเค มา กิจกรรมหมูก็จบลงนะฮะ สรุปคือไม่ได้เล่นต่อนะครับ วิอะไรเนี่ย ฟรีหมดเลย เกิน ฟรีเยอะเกิน กลัวแบบกลัวเราเลิกเล่นปะ <laughs> กลัวเราเลิกเล่น ดูดิ ให้ฟรี โอเค มา มันลุ้นอะไรนะ ลุ้นลูกบอล ลูกบอล ลูกบอลด้วยนะทุกคน ลูกบอลสีแดงเห็นไหม ปึ๊บ เต็ม ได้ขวด ได้อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ได้ 5 นาที เหรียญนะ คอย พี่สร้างบ้านไปนี่ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม บ้านแตกหมดเลย เซ็ง หมดเงินไปเท่าไหร่วะ 2-3 หมื่นล้าน 20,000 30,000 ล้าน ไม่มีความหมายบ้านแตกหมด ข้างหลังจะไม่สร้างบ้านแล้ว เซ็ง จะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร จะได้ ไปบ้านใหม่ซะแล้ว และก็ไม่ได้ไปสักที โอเค ไปดูบ้านดีกว่า มันเละแค่ไหน ไปดูบ้าน ดูดิ บ้านเละตุ้มเป๊ะเลย ใครตีมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ขอดูชื่อก่อนนะ ใครตีมั่ง จะได้รู้ว่าคนใจร้ายอ่ะ คนใจร้ายจะได้รู้ มันไม่มีบอกด้วย เดี๋ยวรู้ กิจกรรมมาใหม่ทุกคน ป่าฤดูหนาวแดนมหัศจรรย์ โอเค ใคร พี่จะได้รู้ไว้ว่าใครตีนะ จะได้พี่จะได้ไม่ต้องสร้างแล้ว ข้างหลังก็ไม่สร้างบ้านแล้ว จะได้ไม่ต้องมีตีบ้าน มีบ้านตีกันนะครับ โอ้ เซ็งว่ะ นะ ปลุกน้องฟ็อกซี่มา ไปต่อครับผม <coughs> เดี๋ยวพี่จะไปสืบมานะว่าใครเป็นคนตีนะครับ จะได้รู้ชื่อนะทุกคน คูณเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย คูณพันทุกคน ไม่อยากจะคูณนะครับ มันแบบว่ามันโหดเกินนะครับ คูณพัน คูณ600 คูณ250 คูณพันนะครับ กดดีไหมทุกคน ลองสักตาไหม <laughs> ดูกิจกรรมนี้มันเกลือเปล่านะ เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าเกลือเปล่า น่าจะเกลือนะทุกคน ดูกิจกรรมนี้มันยากไง คือมันจะ drop ของดีไง มันเป็นกิจกรรมที่แบบต้องผ่านยาก คือต้องทำให้เราแบบ ยากอะทุกคน คูณ30ไปก่อนแล้วกัน ไหม เงินเด้งขึ้นมาสปินทองนะทุกคนเนี่ย นี่สปินทอง มาแล้วหนึ่งต้นสนนะสีฟ้าเหรอ มันคือต้นสนสีฟ้าใช่ไหม มา ก็ได้อยู่นะ เปิดหีบออกมา ไปต่อครับผม ยับ ดูก่อน บ้านพังยับ เนี่ย ถ่ายรูปให้ FC ดูอุ้ยหมูมา แคปรูปไปให้ดู โอ้เซ็ง พี่ก็ว่าไม่ค่อยตีใครนะ เห็นแบบพี่มีบ้านก็แบบลุมตีกันใหญ่เลย นี่แหละพอพี่ตีมั่งก็หัวร้อน ได้ที่ใครที่มัน มีกิจกรรมอะไรมั่งเนี่ย เฮ้อเซ็งว่ะ คูณ100ไปเลย โอ้โหเกลือจัดคูณ100ไปดิ เกลือจัดคูณ100รอบนึง เกลือจัด คูณ200ไปดิ เกลือจัดจัด คูณ250ไปดิ หมูมาดิครับอะไรครับเนี่ยหาเงินได้แล้ว ปนมาขอเงินหน่อย เฮ้ยฟ็อกซี่เราปล้นได้เยอะปะ ฟ็อกซี่เราต้องปล้นได้เยอะดิโอ้โหไม่มีเหรียญ ขุดเลเวลน้องอัพไปเยอะแล้วต้องได้เยอะเดี๋ยวต้องได้เยอะนะทุกคน เท่าไหร่25 ล้านคูณ250 6,300 ล้านนะครับทุกคนบวกไปอีก 9,500 ล้านได้ อะไรครับเนี่ย อุ้ยทีเดียวนะครับปล้นทีเดียวได้ 9,500 ล้านนะเงินเรากลับมาแล้วโอ้โหขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งครับทุกคนอะไรครับเนี่ยโหดเกิน เกินนะครับ ไม่เป็นไรเงินหาใหม่ได้โอ้แค่นี้ชิวๆ <coughs> ปึ๊บได้มาอีก140สปินนะจ๊ะ ดูดิครับขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งนะครับทุกคนอะไรครับเนี่ยคะแนนนำไป 1,500 เม็ดโคโค่อะเฮ้ยตกไปอันดับ2ตกไปอยู่อันดับ2แล้วเหรอ ใจเย็นนะ ตกไปอยู่อันดับ2ได้ไงนี่อยู่อันดับ1ครับ1,500 เม็ดไอเขาเรียกอะไรเม็ดโกโก้เหรอ <coughs> ดูดิครับขึ้นไปอยู่อันดับ1นี่ครับโอ้โหอยู่อันดับ2ทัวร์นาเมนต์ขุมทรัพย์นะครับอยู่อันดับ2ทุกคน โคตรโหดนะครับอุ้ยได้โอ้โหบวกเขาเรียกอะไรบวกเหรียญไอ้ กุญแจบวกหีบไป1,000นะทุกคนนี่ช่วยทีมหา อะไรนะหาหีบนะทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาปั่นสปินเล่นกัน ปะ คูณ250รอบหนึ่งสิ โอ้โห เกลือว่ะ ไปละ คูณ600ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆนะทุกคน คูณ30ไปก่อน ยาวไปเลย มันเกลือจัดนะครับ ทุกคน ต้นไม้มาแค่ต้นสองต้นเนี่ย แทบจะไม่มาต้นไม้อะบอกเลย คูณ30ยาวๆไปเลย ดูแล้วเกลือแน่นอน ดูแล้วเกลือแน่นอนทุกคน ภารกิจแบบเนี้ย รู้ไว้เลยว่าเกลือมันเป็นภารกิจที่ได้เยอะไง มาว่ะสองต้น มา ดรอปผีเสื้อมาจ้า มันเป็นภารกิจที่ ได้รางวัลเยอะอะทุกคน เขาก็เลยไม่เหมือนจะไม่ทำให้มันยากไง อุ้ย โอ้โห การ์ดใหม่อีกแล้ว ดาวเด้ง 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 อุ้ย ต้นไม้สองต้นจ้า กล่องอีกแล้ว เงิน ขุมทรัพย์มาแล้วจ้า ปึ๊บ โอ้โห ได้สปินอีก1,000ได้การ์ดใหม่ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยาวไป โอ้โห ต้นไม้มาอีกแล้วครับ ต้นไม้มาแล้วครับ อย่าให้รู้นะครับว่าใครตีอ่ะ ปึ๊บ หมูใหม่แล้วจ้า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีค้อนขึ้นมานะ มันจะรู้เลยว่าใครเป็นคนตีบ้านพี่นะ ถ้าค้อนนะ ถ้าได้ค้อนขึ้นมานะ จะรู้เลย ด็อกซี่ขุดมา รู้ไหมลูกว่าใครเป็นคนตีบ้านพ่ออะ ฮะ น้องฟ็อกซี่ โอ้โห ตกมาจากอันดับ5ไปต่อครับผม ช่วยเหรียญไป120เหรียญนะ อุ้ย หูย 3ต้น ปึ๊บ เต็มเลย โอ้โห เต็ม มา3ต้น แจ๋วเลย เฮ้ย ไม่เกลือเท่าไหร่นะ ไม่เกลือเท่าไหร่นะ เราคูณถูกไง เลยไม่ค่อยเกลือ เนี่ย ไปครับผม ไป 12,000 ล้านแล้ว โอ้โห ต้นไม้อีกแล้ว go โล่เนาะ เอ้ย ต้นไม้อีกแล้วว่ะทุกคน ต้นไม้สีฟ้า สนสีฟ้า คูณ30นี่มันเข้าดีจริงๆนะทุกคนนะ อุ้ย ค้อนมาแล้ว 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 จะได้รู้ว่าใคร แก้แค้นครับ กดคำว่าแก้แค้นครับ คำว่าโรส แล้วไง แม่ นี่ พงศพัฒน์ป่ะ เป็นคนตีอ่ะ คาถา นี่แหละ พวกนี้แหละที่เป็นคนตีพี่อ่ะ ไอ้แล้วไงเนี่ยคือใครวะ อยากรู้วะ มันคือใคร ขอตีสักทีได้ไหม โอ้โห ไม่กล้าสร้างบ้านนี่หว่า พอคนอื่นสร้างบ้านก็ตีจังเลย ใครวะพงศพัฒน์ ตีสักทีดิ พี่จะปล่อยบ้านให้มันล้างอยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องซ่อม ปล่อยยาวเลย ถ้าไม่มีสปินเล่นก็ไม่เล่นละครับ โอ้เซ็ง บ้านพัง ปล่อยยาวครับผม บ้านก็พัง โอ้ต้นไม้3ต้นมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยไม่เกลือว่ะทุกคนได้อยู่นะ คูณ30นะ คูณ30เหมือนเดิมหู750ปึ๊บ มีสปินเล่นอีกแล้ว ชิวๆเลยอ่ะโอ้โหคอนมาอีกแล้วว่ะ ไหนกดแก้แค้นนี่ คนนี้เปล่าวะที่ตีบ้านพี่ โถแน่จริงสร้างเด้ คาถา แน่จริงก็สร้างเด้ นี้เปล่าคนนี้เปล่าเนี่ย เนี่ยไม่มีใครสร้างเลยไม่กล้าไง โหเอ้ยไม่กล้าไง ตีสักทีที่โมโห ไม่รู้ใครเป็นคนตี ฝรั่งก็ไม่สร้างบ้านแล้ว สร้างแล้วก็ตี เห็นบ้านไม่ได้ตีกันจังเลย ยาวไปยาวไปโหต้นไม้มาดีมากทุกคนคูณ30โคตรเข้าโหกล่อง ซีโอพัสตาอุ้ยกัดใหม่ โคตรโหดโอ้โหเซตแตกไปดิครับทุกคน อู้เซตใหม่ด้วย500สปิน มา ผีเสื้อมาอีกแล้วต้นไม้ก็มา ผีเสื้อก็มาต้นไม้ก็มาเอา เดี๋ยวเลยเอาเข้าไป เด็กอย่าไว้หลอด1,100ได้อยู่วะได้อยู่ได้อยู่ หลอด1,100นะได้อยู่นะ เอาหลอดนี้ให้จบก่อนแล้วกันนะ หลอดหน้าค่อยว่ากันใหม่ วิมาอีกแล้ว แจ๋วมาอีกแล้วทุกคนมาเรื่อยๆ อันมาอาจจะไม่เยอะนะแต่มาเรื่อยๆนะทุกคน มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลย เห็นไหมเห็นไหม มาเรื่อยๆแล้วมีตังค์อยู่ 15,000 ล้านแล้ว มาเรื่อยๆจ้ามาเรื่อยๆจ้า ต้นไม้มาเรื่อยๆเลย เห็นไหมมาเรื่อยๆ ตีบ้านบอทใช่ไหมเออบ้านบอท เออเซ็งเว้ยบ้านพัง เซ็งเซ็งเซ็ง กล่องเต็ม เฮ้ย เป็นบ้านพัง อุ้ยได้500สปินแจ๋วเลย ไปต่อครับผมเอาหลอด 1,100 ให้เต็มก่อนนะ นี่เดี๋ยวช่วยทีมเก็บหีบ ช่วยทีมเก็บคะแนนหีบแล้วทุกคนเมื่อกี้เก็บให้ไปแล้วพันกว่าแล้วนะ เมื่อกี้ปั่นรอบเดียวได้พันคะแนนหีบเลยอะ เออผีเสื้อมาดีจริงๆเลย โอ้โหหมูมาแล้ว ปล้น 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 โอ้โหโดนสาบไม้เลยทุกคน ฟ็อกซี่ขุดฟ็อกซี่นี่ขุดดีจริงๆเลยช่วงนี้ เงินได้มาเพราะฟ็อกซี่เลยเนี่ย นะ200 2,000 ล้าน แป๊บๆได้แล้ว ตกไปอยู่อันดับที่8นะจ๊ะมีแป๊บเดียวมีเงิน18,000 ล้านแล้ว เป็นไงล่ะครับ ลุ้นกันต่อไป ตีแล้ว บ้านใครก็ไม่รู้ต้องเป็นบ้านคนที่แบบ มาเคยมาตีพี่แน่นอน พี่ต้องตีคืนให้ได้ ไม่ไหวแล้วกับการแบบ เมตตาเกินไปก็ไม่ดีป่ะ พอเราไม่ตีบ้านคนอื่นคนอื่นเข้ามาได้โอกาสก็มาตีบ้านเราหมดเลย มาต้นสน2ต้นแล้ว เดี๋ยวเพิ่มเดิมพันไป100เลยดีกว่า เออหือพอ100ก็หมูมาดิครับ สุภาพร บ้านพังหมดแล้วนะจ๊ะ มา ก็ยังดี มา 4,100 ล้านจ้า มาคลิปก็นานแล้วทุกคนจะได้จบเดี๋ยวเต็มหลอดนี้ก็จะจบแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวพยายามคูณร้อยมาว่าคน สนมาว่าคูณร้อย ผีเสื้อมันเยอะเยอะจังวะ เฮ้ยสนมาอีกแล้ว มาทีละร้อยทีละร้อยเลย ผีเสื้อผีเสื้อ ร้อยก็เข้าดีอยู่แล้วเนี่ย ต้นสน เก็บสปินไปเท่าไหร่นะ โหกระปุกออมสิน1,500 ล้าน 1,500 สปิน โอ้โอ้โอ้ทำไม ผลไม่มาเนาะ สนสีฟ้า ไม่มา แต่ต้องกลับไปคูณ30ซะแล้วล่ะ คูณ100ไม่ไหวจริงๆวะ เปลืองเงิน เปลืองสปินสปินจะหมดแล้ว คูณ30เหมือนเดิมทุกคน ยาวไปยาวไป ตีไปทั่วแล้วตอนนี้ไม่รู้บ้านใครเป็นบ้านใคร <laughs> มาหลอดนี้จะเต็มแล้ว ขอหลอดนี้ก็พอละทุกคนมันจะนานเกินไปแล้ว โอ้โหต้นไม้มาหน่อยต้นไม้ พอบอกต้นไม้มาก็มาเลย มามาหน่อยมาหน่อยหลอดนี้หลอดนี้ขอหลอดนี้ก็พอแล้ว ขอหลอดนี้ก็พอแล้ว สปินจะหมดแล้วด้วยเรื่อง เสือกห้าวเกินสปินมาว่ะเมื่อกี้ อุ้ยโอ้โห สองต้น ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วอีกต้นเดียวอีกต้นเดียวเท่านั้น อีกต้นเดียวเท่านั้น อีกต้นเดียวเท่านั้น โอ้โห มาวะ ปึ๊บไม่เต็ม อีกเท่าไหร่เนี่ย ถ้าต้นละ100ก็ต้นเดียวต้นละ 3,000 ป่ะลงทุน ไป let's go หลอดนี้ให้เต็มหลอดนี้ให้เต็ม เออเต็มแล้ว เต็มนะหูยคูณ3โอ้โห ที่อยากให้เต็มมันก็มา3เลย เห็นไหมเห็นไหมมา2มาหลอดเต็มแล้วทุกคนเรียบร้อย ก็วันนี้ก็ขอจบภารกิจเพียงเท่านี้นะครับผม เฮ้อหัวร้อนโดนตีบ้าน เซ็ง ดูดิบ้านพังหมดจะไม่ซ่อมนะครับ มีเงินเข้ามาซ่อมนะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายวู้ฮู้